ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านที่ชื่อว่า
ฮะ
เรือน
แม่หลุย
หลุย
ร้านนี้เก่งเรื่องอาหารใต้เวลาผมไปทานร้านนี้นะที่พระรามเก้าโอ้โห
ใช่
เวลาทานเนี่ยอารมณ์ดีเลยนะเวลาออกมาร้องไห้
ทำไม
ทำไมอ่ะ
มันเผ็ดน้ำหูน้ำตาไหล
เขามีตั้ง3สาขาด้วยกันนะในกรุงเทพเนี่ยและเมนูนี้เป็นเมนูซึ่งไม่เห็นมานานแล้วมันมาจาก
เออ
กระบี่
มาจากกระบี่มาจากแถวใต้แถวนั้นแหละ
มาจาก ถ้ารู้สึกจะมาจากกระบี่น่าจะมาจากกระบี่
นะฮะ
กระบี่
ครับ
นี่คมสองฝั่ง
อ่า
แต่ถ้าดาบนี่จะคมแค่ฝั่งเดียว
เนี่ย
อ๋
อ๋อ
อ๋อโอเคโอ้
อนี่เล่นแล้ว
ฮะ
เล่นแล้ว
อ๋อไม่ตบโอเค
ไม่พูดให้ฟังเฉยๆครับ อันไหนไม่ได้อันไหนไม่ขำอย่าคิดว่าเป็นมุกสิครับเป็นการเล่าสู่กันฟัง
อ๋
อ๋
อ๋อ
อ
อถ้าภาษาแถวบ้านผมอะในตอกในซอย
ว่า ในต่อยว่า
เขาไม่เล่น
อ๋อ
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 อันนี้หนูอยู่ถนนใหญ่ครับมา
อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้
ครับ
ท่านผู้ชมครับเรือนแม่หลุยก็จะมาสอนทำนะฮะเมนูนี้ซึ่งผมไม่เห็นมานานแล้วเขาเรียกว่าผัดผักบุ้งแต่เป็นผัดผักบุ้งหน้ากุ้งหมูสับกะปิ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณเอกนัทแสงทองจากร้านเรือนแม่หลุยครับ
มาสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดี
สวัสดี
เชิญ
ครับ
ครับ
ครับเชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยุทธสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญนะที่ไหนุ
ค ณเคยสังเกตชิดในเลยครับ
ที่ไหน
คุณเคยสังเกตว่าคนใต้เนี่ย
ว่า
ผู้หญิงชื่อหลุย
เอ้ยเออ
อ่าฮะ ทำไมอ่ะ
แม่หลุยจริงๆนะและหลุยเนี่ยมันเหมือนภาษาอังกฤษว่าลุยส์ลุยส์ลุยส์คนใต้ผู้หญิงชื่อหลุยจริงๆนะ
ภาษาอังกฤษหลุยส์ เออ
ใช่ไม่ใช่
ครับ
อันนี้เพิ่งสังเกต
แม่หลุยแม่หลุยเห็นมาไม่ใช่พ่อหลุยด้วยนะ
แม่หลุย
แม่หลุยแม่หลุยแม่หลุยเป็นใครครับ
แม่หลุย
แม่หลุยคือคุณย่าครับ
คุณย่า
ครับ
และคิดดูแต่สมัยคุณย่าด้วยนะ
หลุยแล้ว
ไม่ใช่ว่าสมัยนี้นะว่าสมัยนี้ชื่อฝรั่งชื่ออะไร
หลุยกุชชี่อะไรเงี้ยนะไม่ใช่
สมัยนั้นก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วชื่อเท่ๆคนสมัยก่อนจริงๆแล้วพื้นเพจริงๆของแม่หลุยเป็นคนจังหวัด
อ๋อ
กระบี่ครับ
กระบี่
ครับ
อยู่กระบี่เลยนะฮะและอาหารนี่ก็เป็นอาหารสูตรของกระบี่แต่ในกรุงเทพเนี่ย
ครับผม ครับ
เรือนแม่หลุยเนี่ยมีอยู่3สาขา
ครับ
มีที่ไหนบ้าง
มีที่เดอะไนน์พระรามเก้านะครับครับแล้วก็สวนผัก พุทธมณฑลสาย2
ครับ
แล้วก็ที่เดอะพาซิโอพาร์คตรงกาญจนาภิเษกครับ
ครับมีทั้ง3สาขาเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไม่ธรรมดาอยู่แล้วตั้งเกิดตั้ง3สาขาและเมนูที่จะมาสอนนี้ก็เป็นเมนูซึ่งเป็นสูตรอาหารของทางกระบี่
ครับ
ครับผม
เก่าแก่เลยเก่าแก่เลยได้มาเดี๋ยวนี้ไม่มีคนทำไม่มีจริงมันไม่ค่อยได้เห็นทำแล้วและวิธีการทำผมนึกถึงคุณยายเลย
ครับ
คุณยายผมไม่ใช่คนกระบี่นะฮะคุณยายผมเป็นคนสุราษฎร์แต่อาหารเนี่ยบางทีบางอย่างที่คุณยายทำคุณยายก็จะบอกเลยว่า
อันนี้ของจังหวัดไหน
ใช่ใช่ใช่คุณยายเป็นคนแบบแน่นขนาดนั้นแน่นมากเพราะบางทีตอนเช้าท่านต้องกิน
ครับ
โอ้ไม่ใช่
ยาหอ
โอ้
คนละแน่นคนละแน่นคนละ
ตลอด
อันนั้นมันแน่นลม
แน่น
อ๋อแน่นหน้าอกอันนั้นแน่นหน้าอก
แล้ว
โอ้
นะฮะโอเค
โอ้คุณยุทธชอบ
เอาคุณยุทธไม่ชอบมุกกระบี่มุกดาบหรือมั้ง
ไม่ชอบไม่ชอบเมื่อกี้คุณยุทธแกงงมากเลยนะก็พูดทำไมอ่ะ
แกยืนงงอยู่
กระบี่คมสองฝั่งครับแต่ถ้าดาบคมฝั่งเดียว
นั่นน่ะนั่น
เหรออ๋อ
แล้วหน้าคุณยุทธแกเหมือนเมื่อกี้เลย
ว่า
พูดทำไมวะ
งง
เราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเขาทำกันอย่างไรนะครับมันเป็นผัดผักบุ้งซึ่งท่านไม่เคยเห็นนะฮะและท่านจะชอบมากผัดผักบุ้งหน้ากุ้งหมูสับกะปิ
มา
นี่คือร้านเรือนแม่หลุยอันนี้สาขาไหนครับ
ที่เดอะไนน์พระราม 9ครับ
เดอะไนน์พระราม 9นะครับน่ารักนั้นน่านั่งนะฮะนี่คนก็กินกันเต็มอาหารปากใต้หมดเลย
อาหารปากใต้ <coughs> ครับ
อาหารปากใต้นะครับเราเริ่มต้นในการทำครับท่านผู้ชมจาก
ครับเริ่มจากเราเคี่ยวกะปิก่อนน้ำมันใส่กระทะนิดหน่อยครับ
ครับ
เอากะปิดิบนะครับ
เราใช้กะปิอะไร
กะปิกุ้งเคยจากชุมพรเลย
จากชุมพร
ครับ
ท่านผู้ชมดูเขาเคี่ยวกะปินะ
ครับ
จากอย่างที่เราเห็นเป็นไอ้ก้อนๆน่ะนะเขาค่อยๆทำจนเป็นอย่างนี้เลย
ครับ เคี่ยวจนเป็นเหมือนซอสเลย
เคี่ยวไปจนเหมือนซอสแล้วจึงเอา
ครับ ครับ หมักหมูครับที่นี่
หมักหมู
ครับเป็นหมูใช้สันคอ
ใช้สันคอ
ซอสหมักนี่จะใช้น้ำมันหอยกับเป็นซอสหมักหมูผสมกัน
ใช้ซอสหมักหมูแล้วก็ซอสน้ำมันหอยผสมกัน
ครับ ครับ
ตรงนี้นะครับ
ครับหมักทิ้งไว้สักประมาณชั่วโมงหนึ่ง
หมักทิ้งไว้ชั่วโมงแล้วผักบุ้ง
ครับ ทีนี้ ผักบุ้งใช้ผักบุ้งไทยนะครับ
ครับ
หั่นแล้วก็มาลวก
เอา มาลวกแค่ลวกนะฮะ
ใส่ครับใส่น้ำเกลือในน้ำลวกนิดนึงครับ
ครับมันจะได้สดสวยด้วย
ไม่ให้ผักบุ้งมันดำ ครับ
นะฮะ
ทีนี้ขั้นตอนการผัด ครับ น้ำมันนิดหน่อยครับ
ใส่น้ำมันนิดหน่อย
ครับ ใช้กระเทียมสับ
ใช้กระเทียมสับใส่ลงไป
ครับผมครับแล้วก็เป็นพริกปั่นพริกขี้หนูสวนพริกแดงปั่นผสมกันครับ
พริกปั่น ครับ
เจียวแล้วก็เพิ่มสีสันด้วยพริกผากับพริกชี้ฟ้าแดง
ครับ
ครับ
นี่ผัดเข้าไปให้หอม
ให้หอมให้สุก
เอาให้หอมซะก่อน
ครับ
แล้วก็เอาหมูที่หมักไว้
หมูที่หมักไว้ครับมา
มาผัด
ผัดต่อครับ
ครับ นี่ครับผัดไปผัดมาผัดมาผัดไป
ครับอันนี้น้ำสต๊อก
แล้วก็ใส่น้ำสต๊อกไปท่านผู้ชมสังเกตไหมว่าไฟจะอ่อนมากสังเกตหรือเปล่าว่าหมูยังไม่สุกเลยเห็นไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
สังเกตดีๆนะฮะอย่าผัดจนหมูสุกนะฮะมันกินไม่ได้ไม่อร่อยนะฮะแล้วก็ใส่
น้ำมันหอยครับ
น้ำมันหอย
ครับอันนี้ปรุงรสแล้วครับ
น้ำมันหอย นี่ปรุงรสท่านผู้ชมดูนะดูสีหมูมันเพิ่งจะเริ่มเปลี่ยนสีเองนะ
ครับ
แล้วก็เอากะปิที่เราคั่วไว้
กะปิที่เคี่ยวไว้ครับ
ใส่ลงไป
ใส่ลงไปครับ
แต่งรสปรุงรสด้วย
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย
ครับน้ำส้มสายชู
แล้วก็ น้ำส้มสายชูขาดไม่ได้เลยนะอันนี้สำหรับเมนูนี้น้ำส้มสายชูต้องใส่นะฮะ
ครับผม ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ผัดเข้าไป
ครับก็ใช้กุ้งเอามาสับกุ้งขาว
แล้ว กุ้งขาวสับใส่ลงไป
ครับใส่ลงไปครับ
ครับ นี่ครับค่อยๆทำผัดไปเรื่อยๆเป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการ
ผัดไปเรื่อยๆครับ ครับ
แล้วก็เอาผักบุ้งที่เราลวกไว้เมื่อสักครู่นี้
แล้วก็ ครับ จะมีน้ำในกระทะเหลืออยู่
ที่เหลืออยู่เอามา
ครับ คลุกกับผักบุ้งที่เราลวกไว้ครับ
คลุกเคล้ากับผักบุ้งเมื่อสักครู่นี้ครับท่านผู้ชม
ครับ ครับ ครับ
ไม่ได้ผัดเห็นไหมฮะแล้วก็ใส่ลงไป
ครับ
ท็อปปิ้งตรงนี้
โอ้โห
ครับ
ก็กลายเป็น ผัดผักบุ้ง หน้ากุ้งหมูสับกะปิครับ
โอ้โห
มันเป็นความนุ่มนวลเห็นป่ะ
นะฮะ
มันเป็นความเนียบนุ่มมากๆเลย
ง่ายๆเลยฮะ
ผมอยากจะให้เห็นกรรมวิธีเมื่อสักครู่นี้กรรมวิธีในการผัดเมื่อสักครู่นี้นะฮะตอนการผัดเนี่ยท่านผู้ชมจำไว้เลยนะครับไอ้ผัดพวกนี้อย่างนี้เนี่ย
ครับ
ฮะ
หมูถึงแม้กระทั่งหมักไว้แล้วก็ตาม
ครับ
ซึ่งมันจะนุ่มขึ้นเวลาหมูเราหมักไว้ยิ่งหมักนานเท่าไหร่ก็ยิ่งนุ่มเท่านั้น
ฮะ
แต่ก็ไม่ใช้ไฟแรงเด็ด
ครับ
แต่อย่าใช้ไฟแรงเลยครับเพราะว่ามันจะทำให้หมูกระด้างและแข็ง
ขาด
ใช่ครับ
และกินไม่มีความอร่อยเลยผมบอกให้นะเมนูประเภทนี้อย่างเงี้ยถ้าท่านหมักหมูแล้วผัดอย่างเงี้ย เอาหมูที่ติดไม่สุกยังดีกว่าหมูสุก
อืม
คือถ้าหมูเหมือนกับไม่สุกเลย
อือฮึ
ยังดีกว่าหมูสุก
ครับ
มันอร่อยกว่าถูกไหม
มันจะนุ่ม
ใช่ครับ
มันไม่ใช่นุ่มครับมันไม่กระด้าง
ครับ
อ๋อ
คุณเคยผัดหมูแล้วมันสุกเลยไหม
แข็งกระด้าง
เคยครับ
มันจะแข็งปักอ่ะ
แข็งไปเลย
อย่าไปกิน
ครับ
อย่างนั้นไม่ได้แล้วก็กุ้งเห็นไหมเขาใส่ทีหลังสุดแต่ความเท่มากๆเลยเมื่อสักครู่หนึ่งเห็นการทำทำไมใช้ผักบุ้งไทย
ผักบุ้งไทยกรอบครับ
กรอบกว่า
กรอบครับ
อ๋อ
กรอบกรอบ
ป้องมันใหญ่ด้วยเนาะ
กรอบนานด้วยใช่ครับ
มันกรอบนานและกรอบกว่าผักบุ้งจีน
ใช่ครับ
อ๋อ
นะครับแล้วคุณจะใช้ผักบุ้งฝรั่งเศสได้ไหม
โอ้
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ใช้ไม่ได้
ยไม่ได้
แต่ผักบุ้งไทยหนูก็ไม่เคยทาน
จริงเปล่า
หนูก็ต้องทานวันนี้เป็นครั้งแรกครับ
อ๋อ
อ๋อน่าสงสารมากถ้าไม่เคยก็ไม่เคยต่อไป
อ๋อ
ลอง
เคยผ่านๆมาบ้างครับ
ผ่านๆบ้างนะเขาใช้ผักบุ้งไทยนะเพราะว่ามันอยู่นานแล้วมันกรอบ
ครับ
และที่สำคัญที่สุดคือใช้กรรมวิธีที่เขาทำนะ
ครับ
มันจะยังคงกรอบอยู่อย่าไปผัดเลยอย่าไปผัดรวมมันเละเทะเลย
ครับใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันก็ไม่เป็นราดหน้ามันก็ไม่เป็นผักบุ้งกรอบ
ครับ
ใช่
ครับ
มันก็ไม่เป็นอย่างนี้
ครับ
ขออนุญาตนะครับ
วิธีเขาดีด้วย
ครับเชิญเลยครับ
ครับผม
คุณยุทธชิดซ้ายครับ
เชิญเลยครับเชิญครับ
ครับผม ขอข้าวนะครับขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดงครับ
ขอข้าวแกง นะฮะไปยืนซับเหงื่อตื่นเต้นฮะ
นะ ธรรมดาครับธรรมดาเอาข้าวหน่อยไหมครับเชื่อ
ข้าวครับข้าว
คุณ
ผมนะครับเชื่อผม
คุณยุทธนี่เขาหล่อเหมือนผมตอนเด็กๆเลยนะ
จริง
โอ้
ครับ
อะฮะคุณกุ้งได้ไหมเนื้อกุ้ง
โห
ได้นี่ได้ผมถามเขาแล้วว่า
คุณหน้าไม่อายมากเลยนะ
คุณกินกุ้งไปแล้วเงียบๆก่อน
ปรุงได้ครับไม่มี
เชิญฮะ
ครับครับ นั่นแหละครับแค่นั้นแหละครับโอ้โหขอบคุณมากครับพอแล้วครับพอครับ
อีกสักหน่อยฮะอีกสักหน่อยฮะ
ไม่เอาก็ไม่เอาไม่โอ้โหตายแล้ว
อืม
เห็นไหม
พอกินกับข้าวได้ลงตัวคุณผู้ชม
ใช่ไหมลงตัวจริง คุณเห็นน้ำส้มสายชูไหม มันเด่นไหมมันโดดขึ้นมาเห็นไหมแล้วน้ำส้มสายชูกับกะปิอ่ะ
ใช่ฮะ
มันเท่ไหม
เท่มาก
อร่อยมาก
น้ำส้มสายชูกับกะปิแล้วที่สำคัญสุดคุณเห็นไหมว่าเนื้อกุ้งมันก็ไม่แข็งกระด้างใช่ป่ะแล้ว
โอ้ยดีมากเลยอ่ะ
อย่างนี้
เนื้อหมูสุดติ่งไหม
ดีมากเลย
เนื้อหมูยุดยืนทางนี้ครับยุดจะมาแอบดูพวกผมไม่ชอบนะไม่ชอบนะครับ
ครับ
คุณผู้ชม
พวกผมอายนะ
ในการผัดทั้งหมดกลิ่นกะปิขึ้นมาดีนวลหมดเลยและไม่เค็มด้วยนะครับแล้วก็ความกรอบของผักบุ้งมาตอนท้ายสุดสิ่งที่มาหลังสุดเลยคือพริกมาหลังสุดเลยโอ้โหเต็ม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 เลย
เหรอ
อร่อยไหมล่ะ
อร่อยมาก
คือร้านเนี้ย ผมค่อนข้างจะเชื่อใจว่าเขาทำอาหารใต้อร่อย แต่ว่าเมนูนี้ผมก็ยังไม่เคยกินกับเขาที่ร้านนะ แต่ผมก็มั่นใจตั้งแต่เห็นสีสันแล้วเพราะร้านนี้ไม่ธรรมดาเวลาทำเนี่ย เทคนิคเยอะมาก นะฮะดูสิลวกผักบุ้งใส่เกลือผัดนี่ทำเป็นซอสไอ้กะปิก่อนมันเป็นเทคนิคที่เขาทำออกมาแล้วมันลงตัว
อันนี้มันผักอะไรนะพี่
ยอดมะกอกครับ
ยอดมะกอก
ครับ
เฮ้ย
กินได้ครับกินได้
ผมกินอย่างนี้เลยเหรอ
อร่อยใช่ครับ
ใช่ฮะ
โอ้ยผมก็แพ้
อันนี้อะไรฮะ
สตอครับ
ว้าย
ทำไมครับ
ฝรั่งเศสมีไหม
ไม่ถ้าไว้คายออกมาเลยครับถ้าไว้คายออกมาเลยครับ
เขากินหมดแล้ว
ดัดจริตแล้วกันดัดจริตแล้วกัน
ฝักนึงนะ
อร่อยมาก
การได้กินผักบุ้งซึ่งยังไม่มีใครพูดถึงตรงนี้ผักบุ้งมันกรอบจริงๆนะท่านผู้ชมมันยังคงกรอบอยู่แล้วมันกรอบอร่อยมากกินยังกรุบกรุบเลยกับรสชาติที่เมื่อกี้ผมพูดไปกับคุณโก้เมื่อสักครู่นี้มันพอดีจริงๆครับ
โอ้กินกับข้าวแล้วคุณผู้ชมกินได้ไม่เบื่อ
กะปิอร่อยมากอ่ะ
กะปิอ่ะ
กะปิหอมอร่อย
ขออนุญาตครับคุณอาหนูทานสตอเป็นครั้งแรกขออีกฝักได้ไหมฮะ
เอาฝักเล็กฝักใหญ่
ไม่ฝักนี้พอแล้วครับผม ก็ไม่เคยจริงๆคุณผู้ชมคือ
อร่อยเนาะ
ไม่รู้ว่า
เข้าใจแล้ว
เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วครับ
คุณกินแต่หมูอย่างนี้ แล้วท่านผู้ชมจะเข้าใจว่ามันไฟต้องอ่อนขนาดไหนแล้วถึงผมจะบอกว่าถ้าจะติดให้ติดเป็นหมูดิบไปเลย อย่าให้เป็นหมูสุก ถ้าออกไปทางแบบหมูสุกไปแล้วไม่อร่อยมันจะกระด้างแต่ถ้าพูดว่ามันเป็นดิบๆยังไม่เป็นไรเลย
เพราะ
ในเมนูแบบนี้
มันจะมีความนุ่มในความที่มันเป็นสันคองมันนุ่ม
ไม่ถ้าพูดถึงเรื่องหมูคล้ายๆหมูมะนาวอ่ะถ้าเกิดสุกไปนะกินไม่อร่อยเลย
ใช่ต้องกินแถวพฤหัสเพราะสุกไปมันจะไม่ค่อย
ได้ข่าวว่าเด็กๆสมัยเด็กชกมวยดีกว่า ชกพิธีกรหน่อย
คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับกระบี่มี2คม
มา
ดาบมีคมเดียว
สุดยอดอ่ะอร่อยนะ
ครับ
พี่อยากจะบอกว่าเมนูเนี้ย
อร่อย
คุณผู้ชมหนูแอบชิมตอนแรก แล้วหนูก็รู้สึกว่าๆไม่เฉยๆด้วยอ่ะทำไมเค็มจังวะ
เฉย
ตอนแรกนะตอนนี้ตอนดูVTRเนี่ยหนูแอบเอาช้อนกลางตักมาใส่ หน่อยหนึ่งแล้วก็จิ้มทำไมเค็มจังวะ แต่พอกินกับข้าวคุณผู้ชม มันลงตัวมัน perfect แล้ว ดีใจแทนคนใต้นะครับที่มีเขาเรียกอะไรนะฮะ
สตอครับสตอ
มีอาหารประเภทนี้กินนะฮะอร่อยมาก
โอ้โห
โอ้โหตอจริง
เมนูนี้นะครับคุณผู้ชม ผักบุ้งหน้ากุ้งหมูสับกะปิรับจากหนูไปเลยครับเต็มใจให้10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
ดีใจด้วยครับ
ต้องสั่ง
ดีใจด้วยดีใจด้วยจริงๆฮะมันหากินยากมันไม่มีคนทำแล้ว แล้วมองข้ามจริงๆเพราะถ้าไปร้านอาหารนั่งกินกับคนเยอะแยะแล้วบอกสั่งผักบุ้งไม่กระสั่งหรอก
ก็ควรจะไปเอาผักอื่นกันหมด
จะไปเท่จะไปเท่แต่เมนูนี้ต้องสั่งวันนี้ขอขอบคุณคุณเอกนัทขอขอบคุณร้านเรือนแม่หลุยขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดเป็นเมนูที่เหมาะสมจะได้10 คะแนนเต็มจริงๆอร่อยเชื่อผมเรื่องหมูเชื่อที่คุณณวัฒน์พูดว่าเวลาที่ทำหมู
มะนาว
มะนาวหรืออะไรก็ตาม
สุกมาก
อย่าสุก สุกไม่อร่อย แล้วไม่ต้องไปกลัวหั่นมันบางๆหน่อยหั่นมันเล็กๆหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
มันจะอร่อยมาก
แล้วโชคดีมากนะครับที่คนใต้มีเขาเรียกอะไรนะ
สตอสตอสตอไม่ต้องเอาไปแล้ว ลาไปก่อนจนกระทั่งกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปชลบุรีแล้วไม่ไปร้านนี้ ถือว่าผิด
หนูไม่คิดเลยนะคุณผู้ชมว่าปลาเก๋ามันจะเข้ากับตะลิงปิง
โอ้โหมันอร่อยจริง
ตะลิงปิงที่นี่เขาไม่เปรี้ยวเหรอ
ไม่เปรี้ยวดูดิเขากินงั้นเลยเห็นเปล่าล่ะ
ไม่เปรี้ยว
ลูกชิ้นแมงกะพรุนไข่ปูครับ ผมบอกเลยว่ามันจะอยู่ในโลกของอาหารได้อย่างสง่างาม
ใช่
แมงกะพรุนเป็นแมงกะพรุนนะยังอยู่
มันอร่อยมาก
เพราะที่นี่เพื่อครัวคุณต๋อยที่แรกและที่เดียว
โอ้โห